สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาดูวิธีการ เซฟ playback นะครับแบบ เฉดนะครับ ทำยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันอุปกรณ์ที่นำมาให้ดูนะครับเป็นไฟพานะครับ RGBW อันนี้ ตรง ช่อง Fixture Group นะครับตรง Address นะครับพวกนี้ ของไฟพานี่ผมจะเลือกเป็นห่างกันช่องละ10นะครับตัวโคมไฟพาผมตั้งเป็น A10 นะครับ ในนี้ผมได้ patch ไว้แล้วนะครับสำหรับการ patch ผมได้ แนะนำไปแล้วนะครับอธิบายไปแล้วลองไปหาดูนะครับ คือตอนแรกคือการ patch ให้บอร์ดรู้จักกับอุปกรณ์ ไฟเราครับว่ามีไฟประเภทไหนบ้างที่เรา patch เข้ามาไว้ ทีนี้ ของผมในบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมตั้งห่างกัน10นะครับ0 0 1แล้วก็10 20 30 40 50 60อย่างนี้เราตั้งได้นะครับไฟพาเราห่างกันช่องละ10ได้นะครับตัวเลข อันนี้ผมเลือกไฟเป็น A10 A10 ทีนี้เราอยากรู้ว่า แต่ละ ช่องพวกนี้ เราได้ patch อะไรไว้บ้างสามารถกดดูได้นะครับ ถ้าอันไหนบันทึกแล้วกดครั้งเดียวไฟมันขึ้นค้างนะครับอันไหนยังไม่ได้ patch เนี่ย กดไฟไม่ติดนะครับเห็นไหม เรามาดูเลข2มันคืออะไร โดยการกดแช่ไว้นะครับ ไฟติดอย่างเงี้ยเรามาดูหน้าจอนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นคำว่า RGBW ด้านขวาเป็น A10 คือเรา patch ไว้นะครับ เมื่อเราปล่อยปุ่มนะครับปล่อยปุ่มเห็นไหมมันจะกลับคืนนี่เมื่อเรากดนะครับเนี่ยปล่อยกดอย่างเงี้ย กดอ่านนะครับกดอ่านค่าปล่อยก็จะ กดปล่อยอีกที ก็จะไม่โชว์ค่าไม่โชว์ตรงนี้ สำหรับการเซฟแบบ scene นะครับ อันดับแรกเลย เรา ปุ่มตัวนี้นะครับถ้าไฟกระพริบอยู่คือปุ่มตัวเนี้ยมันทำงาน จะไม่มีแสงนะครับหมายถึงว่า blackout อยู่นะครับ เราก็ดันขึ้นให้สุดนะครับ มันจะหยุดกระพริบ ให้มันทำงานนะครับคือดันขึ้นให้สุดทีนี้ อันดับแรกนะครับเราเลือก address นะครับไฟเมื่อกี้ A10 A10 คือตัวนี้นะครับเนี่ย001 10 20 30อย่างนี้นะครับเราเลือกผมเลือกตัวนี้คือผมจะสั่งไฟตัวนี้นะครับให้มันทำงานก็กดช่องนี้ เปิด dimmer นะครับเอา dimmer เปิดแสงขึ้นนะครับ dimmer เสร็จแล้วนะครับเราสั่งให้มันทำงาน ตรง color ของผมสีแดงจะอยู่ช่องนี้เดี๋ยวลองดูเห็นไหมครับ ให้ดูนะครับเห็นไหมครับนี่ เพื่อนๆก็อันนี้ดูนะครับ ทำตามได้เลยอันนี้เปิดสีแดง เสร็จแล้วเราจะเอาสีแดงนะครับ เราก็มาเลือก โดยการจะเซฟนะครับทีนี้เซฟลงใน playback ของเรา ถ้า playback ตัวไหนบันทึก ไว้แล้วนะครับ มีการบันทึกไว้แล้ว ไฟจะขึ้น ค้างอย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไป save ที่หน้าอื่นผมจะไล่ไปเป็นหน้าที่ 5 ก็แล้วกัน เพื่อไม่ให้ไปยุ่งกับที่เราบันทึกไว้ เห็นไหมครับ หน้าที่ 5 ยังไม่ได้มีการบันทึกใดๆเลย ไฟไม่ติด ผมจะทำให้สีแดงนะครับ save แบบ คือให้มัน run ไปเรื่อยๆนะครับอย่าง step ที่ 1 2 3 4 5 แล้วก็วนวนมาอย่างเงี้ยครับ คือกดเลือกเฉดนะครับ ถ้าเราเลือก scene มันจะเป็น ได้ step เดียว คือ playback ตัวนี้ได้ step เดียวเดี๋ยวผมจะอันไหนในที่นี้จะสอนเป็นเฉดนะครับ ให้เลือกเฉดนะครับ เห็นไหม กด 1 ครั้งนะครับ ไฟจะกระพริบนะครับ เห็นไหมครับ ในนี้จะถามนะครับว่า กรุณาเลือกนะครับ playback เอาไว้ที่ playback ที่เท่าไหร่ ผมเลือกไว้ ที่ 1 ก็แล้วกัน ผมจะกดนะครับ กดเลือก พอผมกดเลือกมาแล้วนะครับ พวกอื่นจะดับหมดเลย คือจะเหลือช่องที่ 1 ที่เราเลือกนะครับ มันยังจะเป็น step ทีนี้เราจะเพิ่ม step เข้าไป อันนี้เป็น step ที่ 000 นะครับ เห็นไหมครับ เราจะบันทึกสีแดงนะครับ บันทึกโดยการกดอันนี้เข้าไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ กดเข้าไป 1 ครั้ง step ตรงนี้ จะเปลี่ยนเป็นเลข001 แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเปลี่ยนสีนะครับ เราก็เอาสไลด์ลงผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว สไลด์ต่อไปเป็นสีเขียว เมื่อเราจะให้มาเล่นสีเขียว ต่อจากสีเมื่อกี้ เราก็กดตัวนี้อีกแล้วครับเป็นการบันทึก หนึ่งครั้งนะครับ step ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับเป็นเลข 002 เดี๋ยว step ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีโดยการเอาสีเขียวลง เอาสีต่อไปขึ้น สีน้ำเงิน ทีนี้ RGB blue สีฟ้าเนาะครับ ต้องน้ำเงินสิครับเนาะ เป็นสี blue ก็บันทึกนะครับ บันทึกก็คือด้วยการกด 1 ครั้งจะเป็น step ที่ 3สีต่อไปนะครับ สีต่อไปเอาขึ้นไปเป็นสีขาว สีขาวก็กดอีกหนึ่งครั้ง ถ้าเราจะเอาสีต่อไปสีชมพูก็แล้วกัน ชมพูก็คือ แดง แดงกับ น้ำเงิน เห็นไหมครับออกสีชมพู แดงกับน้ำเงิน ผสมกัน ทีนี้บันทึกนะครับ หนึ่งครั้งอยู่ที่5 step แล้วนะครับ เราจะพอแค่นี้สมมติว่าเราพอแค่5 step เราก็กดตรงคำว่า exit นะครับออกไปได้เลยแล้วก็เคลียร์ นะครับ exit แล้วก็เคลียร์ย้ำๆไป นะครับเราจะออกเสร็จแล้วเราลองเอาทุกอย่างลงดูนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับสังเกตว่าถ้าเราได้บันทึกไว้แล้วนะครับไฟจะขึ้นค้างแบบนี้เลย อีกช่องอื่นยังไม่มีลองเล่นดูนะครับทีนี้ดันสไลด์ขึ้นไป มันกระพริบคือทำงาน เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆตาม step นะครับอันนี้เห็นไหมครับตัวเลข step 5 step นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สามารถกด stop ได้นะครับจะให้อยู่ที่ step ไหนกดได้ กดได้เมื่อจะเล่นคืนก็ go นะครับ ถ้าจะถอยหลังอันนี้เห็นไปหน้านะครับถ้าจะถอยหลังก็ go ลบนะครับมันมี go ลบ go บวกเห็นไหมครับเดินหน้าถอยหลังได้หมดเลย กด stop ก็คือตัวนี้ กด go ไปหน้า ไฟก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตรงนี้นะครับ ความเร็ว 1ความเร็วที่1นะตรงนี้ ตรง A speed A speed นะครับเนี่ยสามารถหมุนตรงนี้ปรับได้นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนนะครับเนี่ยผมจะหมุน ผมจะปรับให้มัน ช้ากว่าเดิมโดยการ 2.5 นะครับ เห็นไหมครับ มันจะค่อยๆเปลี่ยนตรงนี้ B cross นะครับ B cross เห็นไหมครับที่ขึ้นคำว่า F เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น หมุนนะครับผมจะเปลี่ยนให้มันเป็น0นะครับดูนะให้ดูการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับ หมุนหมุนอย่างเงี้ย ผมหมุนหมุนอย่างเงี้ย หมุนนะพอเป็นเลข0นะครับดูไฟนะครับไฟจะเปลี่ยนแบบปุ๊บปุ๊บนะครับเมื่อกี้มันจะค่อยๆค่อยๆเปลี่ยนสีอันนี้จะเปลี่ยนเป็นแบบ ค่อยๆเปลี่ยนแดงเขียวอะไรเงี้ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับที่เราตั้งไว้นั่นแหละครับ สมมติอันนี้พอเรา อย่าง step ที่เราหมุนมาเมื่อกี้นะครับมันจะไม่บันทึกนะครับถ้าเราเอาสไลด์ลง มันจะจำค่าครั้งแรกที่เราบันทึกไว้แต่ถ้าเราอยากจะให้มันจำที่เราหมุนเนี่ยเมื่อกี้เราเลือกนะครับความเร็วที่เราเลือกเรามาเลือกตรงนี้นะครับช่อง chase parameter นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ มันจะขึ้นครับว่าเห็นไหมเลือกข้างบนนะครับ save speed นะครับ กดตรง A นะครับ เห็นไหมครับ A อยู่ตรงนี้ กดหนึ่งครั้งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันกระพริบแล้วไฟจะจำค่าความเร็วตรงนี้นะครับ 2.5 B cross เป็น 000 เนี่ย A speed เป็น 2.5 S นะครับ ประมาณนี้เราไม่เชื่อเราลงดูลงให้ดูกลับไปนะครับ อันนี้ไฟดับอยู่เดี๋ยวขึ้นเห็นไหมเห็นไหมครับ มันจะจำค่านะครับเนี่ยถ้าเราไม่ save speed มันจะไม่จำค่า คือเราทำ save speed อันไหน มันจะจำค่าครั้งสุดท้ายอันนั้นนะครับจำไว้ให้เราก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการ save chase นะครับ อันนี้ save chase ง่ายๆก็ประมาณนี้สำหรับมือใหม่นะครับ เบื้องต้นไม่มีอะไรมากนะครับ สมมุติว่า address เราอยากเลือกตัวไหน เราก็เรียกไฟตัวนั้นขึ้นมา อุปกรณ์ตัวนั้นขึ้นมา control คือสั่งให้มันทำงานนะครับ โดยการเนี่ยพวกนี้นะครับ เปิด dimmer ขึ้นไป แล้วก็ตั้งทีละ step นะครับ อันนี้มันสามารถเล่นซ้ำได้นะครับ เป็นเบื้องต้นนะผมจะค่อยๆไปนะครับมันสามารถเล่นซ้ำได้โดยการเปิด address กด address ตัวนี้เหมือนกัน กดไฟที่เราจะให้มันเล่นนะครับ แล้วก็เปิด dimmer แล้วก็เลือกตัวนี้เล่น สามารถเล่นสดตรงนี้ได้ โดยที่ไม่ได้บันทึกนะครับ ตรง playback เราบันทึกไว้ ส่วนก็ประมาณนี้สำหรับexit กับ clear นี่สามารถกดออกนะครับ กด exit ออกไปแล้วก็ clear ให้มันสู่โหมดปกตินะครับถ้าสมมุติว่ามีคำสั่งอะไรค้าง ปุ่มนี้สามารถใช้งานได้ ก็การเซฟแบบเฉดประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูนะครับสำหรับมือใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ส่วนกันแพดผมได้ลงไว้แล้วนะครับ ในเบื้องต้นลงไปไล่หาดูสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ